สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์เก่าเด้อพี่น้องครับผม มา หาเก็บผลไม้ ผลไม้ป่า นี่ บักเดือไก่ <laughs> แต่บ้านพี่น้องมีบ่จั่งซี้
ว่าแม่นหยังกินน่ะ นกกินนั่นน่ะ นกกิน หวาน
โอ้ย ก็บ่มีแนว บ่มีแนวหนีบไมค์เนาะ นี่ นี่ อุ้ย
อาหารทั้ง
เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป ย้อนแสงนะครับ
มันบนยอดภูนั่น นี่หยัง จะมาหยัง
โอ้ย ไม่โฟกัส
อันนี้คืออะไรอะ โอ้ สวย
ได้ปะ
โอเค
โอ้ย พวกนี้เสื้อ เนี่ย เห็น โอ้ย ตำแยตัวเนี่ย โอ้ย เกือบ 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 เดี๋ยวซีมเบิ่งพี่น้องครับ เดี๋ยวซีมเบิ่ง บักตำแย นี่บักตำแยเนี่ย มันปลิวมา ดกเนาะ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบเป็นดังที่พูดไว้ หวานนะพี่น้อง หวาน แบบหวาน เก็บจากต้นเลย อุ้ย แบบดกอ่ะ เป็นเหลืองๆ เลย หวาน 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 บ่เคยกินคือกันนะ ไม่ แต่บ้านพ่อไม่มีเนี่ย เยอะแยะ ดกแฮงพี่น้อง เป็นเหลืองๆอยู่พุ่นน่ะ บักเดือไก่เขาเอิ้นบักเดือไก่ ท่านเนี่ยเขาเอิ้น บักเดือไก่ แบบใดวะ ในมันสิเป็นคือในละมุดนี่นะ ในสิเป็นคือในละมุด เนื้อก็ประมาณเดียวกัน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน หวานนะจ๊ะ จะดกนำ ดกนำเยอะ เป็นหน่วย เดี๋ยวลองหน่วยเพิ่มนะ
สิปีน
อึ๊บ หน่วยเพิ่ม นี่ เพิ่ม เป็นจั่งซี้ กล้องก็บ่โฟกัส <laughs> นี่คืองามนะ เพิ่ม
เพิ่มกับหวาน
เพิ่มกับกลิ่นนะพี่น้อง เบิ่งเรื่อง แล้ว เป็นเหลืองๆอ่ะ
อย่างเดียวเลย
เนี่ย แม่น
เก็บใส่ปากอย่างเดียวเลยเธอ
แม่น โอ้ย แม่ง โอ้ย เบิ่ง เบิ่งตัวนี้วะ มา มา มานี่ นี่ อันนี้สิดึงลงมาให้ เอามาเนี่ย แบบดก
มันเฮิม
โอ้ย เบิ่ง
ไหนโกงลงมา งาใหม่
อ่ะเดี๋ยวกองให้
มาเด้อ โอ้ย เจ้ากล้องพิษงาหรือเปล่า
กองใน
ใบมันบ่คือของเฮาเนาะเห็นบ่ นี่มาจับงา
ใบหน่อยมันก็หน่อย
ดึงมาใหม่ดึงมาใหม่จับ
ต้นทิ่มเบิด
ซื้อบ่
อันเพิ่มๆเขียวๆเฮาก็เอาเพราะว่ามัน
เดี๋ยวมันก็สุกข้าวเดียว
กินได้ มันเหลือง
ใช่
นี่แดง
เนี่ย
ปุ่นเบิ่งพวกนั้นเบิ่ง
ฮะ โอ้ยเท่งสิเอาได้ยังเนาะ
เอาบ่ได้นะ สูง บ่เป็นหยัง ให้เป็นอาหารอันนี้ไป
ได้หลายอยู่ดอกเลย เนาะหลายอยู่เนาะ นี่จังสิมันก็เพิ่มแล้วค่ะ
เป็นเครือเลยน่ะ ตำแหน่
ว้าย
อ่ะ โอ้ยขึ้นไปบ่ได้เด้อ
อยู่สูงขึ้นบ่
อันนี้ มันแดงอ่ะ
แม่มันสิบ่ลามมานี่ทางนี้สูง
โอ้หวานหวานหวาน เอายายทางนี้เอามา นี่พี่น้อง มันดกอยู่ มันพอได้กินอยู่แต่ว่ามันอยู่สูงนะ แต่นี่ อันนี้บ่คือหลังบ้านเฮาเด้ หลังบ้านเฮาใบมันสิใหญ่หน่วยมันใหญ่พี่น้องครับ แต่มันก็ใหญ่อยู่เด้ยายมันเป็นบางหน่วยนี่ นี่หน่วยนี่ใหญ่อยู่เด้
คือถ้ามันได้น้ำคือหลังบ้าน
โอ้ยบ่แม่นแม่นล่ะบ่วะ
เนาะ
เหนียวเหนียว
มันก็ใหญ่อยู่นี่
นี่นี่หน่วยนี่นี่
มันได้น้ำมันก็สิใหญ่
ก่อน
นี่บ่ ใส่โอ้นี่คล้ายๆหน่วยอยู่บ้านเฮานี่
อ่ะโอเคแล้ววะ
ดีไหม
คัน
อิหยังวะ
เพื่อนทางนี้มันก็มีหมามุ้ยนะ
อิหยังวะ
<laughs> ไม่ไปไม่ไปกลัวคันละ นี่เริ่มคันละคันจริงๆละ โอ้ย ตำแย่ เอาพี่น้องครับฝากตอนพี่น้องสนิทสกอนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ก็ด้วยพี่น้องครับพบกันคลิปหน้านะครับผม มาหาอยู่หากินจังซี่ล่ะพี่น้องครับตามวิถีบ้านเฮาเนาะ นะครับผม
บ๊ายบาย
อยู่ง่ายกินง่ายสไตล์บ้านๆนะครับ มีหยังก็กินอันนั้นล่ะพี่น้องครับ
กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ นะ
อืม
ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไปก่อนด้วยนะ
ยาม เออโอเค
บ๊ายบายปิ้ง
โอเค นะครับมี หยังกินก็กินไปนะครับ นะครับ ก็ตามประสา ตามวิถีชีวิตนะครับของแต่ละพื้นที่นะครับ ก็จะประมาณนี้พี่น้องครับยามบักเดือไก่ก็กินบักเดือไก่นี่ล่ะนะครับ อืม ยามแหย่ไข่มดแดงเราก็หาคือกัน เนาะ ยามไข่มดแดงเราก็หาไข่มดแดงนี่แหละ หากิน เป็นฤดูกาลไป ยามหาเห็ดเราก็หาเห็ดนั่นแหละ นะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ